สวัสดีครับพบกับโจช่องนิสสันป้ายแดงนะครับ โจชี้เป้าวันนี้ออกรถ 39,000 บาทนะครับ ต้องเป็นคันนี้เลยครับ NAVARA King Cab SL นะครับ ที่เห็นอยู่นี้เลยนะครับ แต่งให้สวยๆแบบนี้นะครับ 39,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับสำหรับด้านหน้านะครับ เราได้ติดตั้งโลโก้ Pro 4X มาให้นะครับ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้เข้ากับสีดำแดงนะครับ ตัวหนังสือ NAVARA สีแดงนะครับ สติกเกอร์ใต้ท้องก็ติดตั้งให้ด้วย ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าก็มีครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับ เพิ่มความดุเข้ามาสำหรับคิ้วซุ้มล้อนะครับ ก็ติดตั้งเป็นคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่สีดำด้านนะครับ ให้รับกับตัวล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะครับ 265 70 R16 นะครับ เป็นยางออลเทเรนนะครับ ในเมืองได้นอกเมืองได้นะครับ ลุยได้นะครับ กระจกมองข้างครับ เพิ่มความโดดเด่นเข้าไปด้วยสติกเกอร์สีแดงนะครับสำหรับสติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายแบบ Black Edition นะครับ พร้อมตัวหนังสือนิสสัน NAVARA นะครับ แต่จริงๆเรามีแบบให้เลือกนะครับ หรือว่าตามใจลูกค้าชอบก็ได้นะครับ เรามีให้เลือกนะครับสำหรับไฟท้ายก็ติดตั้งครอบไฟท้ายให้ด้วย ส่วนด้านท้ายมีสปอยเลอร์หลังอยู่แล้วนะครับ จากโรงงาน แล้วก็ฝาท้ายเราก็เปลี่ยนโลโก้เป็นของ Pro 4X เหมือนกันนะครับ เพิ่มความโดดเด่นเข้ามา แล้วก็กันชนท้ายติดตั้งให้เรียบร้อยใช้งานได้จริงแข็งแรงนะครับ กระบะไลเนอร์ของแท้จากนิสสันเลยนะครับ หนาแข็งแรงใช้งานทนทานนะครับสำหรับNAVARA คันนี้นะครับ แต่งครบๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในครับ ด้านในก็เปลี่ยนเบาะหนังให้ด้วยนะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีดำได้สีแดงนะครับ ก็สวยงามแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับสำหรับสีดำรถใช้งานสำหรับหน้าจอคันนี้ก็เป็นขนาด 7 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay ได้นะครับ หน้าจอเรายังได้ติดตั้งกล้องมองหลังเพื่อไว้มองภาพเวลาถอยหลังที่หน้าจอได้เลยนะครับ ที่พักเท้าแขนก็เปลี่ยนหุ้มหนังนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังครับ ด้านหลังช่องแคปถือว่ากว้างนะครับ แล้วก็ตัวพนักพิงหลังก็เปลี่ยนเป็นหนังให้ด้วยนะครับ ช่องแอร์ตอนหลังมีให้อยู่แล้วนะครับนิสสันนาวาร่าต้องมีแอร์ตอนหลังครับสำหรับตกแต่งสวยๆแบบนี้นะครับ สนใจแบบนี้นะครับ หรือจะสอบถามปรึกษาการจัดไฟแนนซ์ต่างๆ ก็ติดต่อหาโจได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0657422498 ครับ 39,000 ได้รถสวยๆแบบนี้ ทักหาโจได้เลยนะครับ